สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอเชื่อว่าเป็นข่าวที่ทุกๆคนนะคะอยากจะฟังและก็อยากจะรับรู้กันนะคะ วันนี้เอจะมาอัปเดตนะคะกับรถAlphardโฉมใหม่นะคะ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ราคาจะเป็นเท่าไหร่ และเราจะพามาชมในการที่ท่านจะเลือกซื้อรถAlphardโฉมปัจจุบันนะคะ แล้วท่านฟังเนี่ยท่านจะตอบตัวเองได้ถูกต้องเลยว่า ท่านจะซื้อรุ่นปัจจุบันหรือท่านจะรอตัวโฉมใหม่นั่นเองสำหรับตัวโฉมใหม่นะตอนนี้นะคะ ต้องพูดก่อนนะคะว่า AEY Auto Import ของเรายังไม่เปิดรับจองเหตุผลเพราะเราต้องการรู้ชัดเจนนะคะว่ารถเราจะมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราถึงจะเริ่มเปิดรับจองนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วทุกท่านเอาอย่างนี้ดีกว่า มารุ้นกันค่ะ ว่า Alphardโฉมใหม่เนี่ยโชว์รูมไหน จะเอารถเข้ามาก่อนกัน นะคะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครติดตามเอมา จะเห็นได้ว่า Alphard ปีที่แล้วตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน มีจำหน่ายเพียงเจ้าเดียว นั่นก็คือ AEY Auto Import ที่อื่นไม่มีนั่นคือความสามารถส่วนตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านจะจองเอพูดก่อนนะว่า ยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะคะกำหนดรับรถยังไม่ 100% นะคะ แต่ถ้า 100% เมื่อไหร่เอกล้าพูดเลยนะคะว่า AEY Auto Import ของเราจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่จะได้รถ Alphard ตัวโฉมใหม่มากันเยอะด้วยนะรอชมกันนะคะ แล้วรอชมกันนะคะ บอกแล้วนะคะว่า ถ้าใคร เคยดูอยู่ Alphard ปีที่แล้ว เดือน 1 ถึงเดือน 6 ไม่มีใครมีเลยนอกจาก AEY Auto Import บอกแล้วค่ะว่านั่นคือความสามารถส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าAlphardโฉมใหม่อะไรดีใจกันใหญ่ <laughs> Alphardโฉมใหม่นะคะ ก็พูดเลยค่ะว่าเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวเอจะมา เปิดรับจองไม่นานนะคะ แต่เอขอให้เอสามารถมีข้อมูลให้ลูกค้าได้แบบ 100% ก่อนนะคะ เร็วๆนี้ติดตามกันเอาไว้นะ ถ้าท่านใดอยากได้Alphardโฉมใหม่ เอาละค่ะทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องAlphardโฉมใหม่ก่อน และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ กับประวัตินะคะของตัวรถAlphardนะคะ ว่ามันมีที่มาความเป็นมายังไงเนาะสำหรับAlphardโฉมใหม่เนี่ยล่าสุดนะคะเอ๋เพิ่งคุยกับทางเมืองนอกมานะคะเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ คือโดยปกติAlphardโฉมใหม่เนี่ยเขาจะประกาศนะคะ เปิดตัวคือปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเพื่อปลายเดือนนี้นะ แต่ตอนนี้ โตโยต้ามีการประกาศเลื่อนนะคะประกาศเลื่อนแล้วนะคะที่จะเปิดตัว Alphard โฉมใหม่นั่นก็คือจะประกาศตัว Alphard โฉมใหม่เป็นปลายเดือนหน้าเห็นไหมล่ะคะว่าทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงตลอดและถ้ากำหนดเดิมที่บอกว่าจะประกาศนะคะปลายเดือนพฤษภาคมนั่นคือกำหนดรับรถนะคะ ขอโทษค่ะกำหนดผลิตคือปลายปีนี้นั่นคือเดือนธันวาคมนะคะที่เขาจะเริ่มผลิตและที่จะเริ่มสามารถส่งออกนะคะและเข้ามาในประเทศไทยได้นั่นคือคุณจะรับรถได้ประมาณเดือน 4 ถึงเดือน 5 นะคะอันนี้คือข้อมูลนะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกำหนดรับรถจะอยู่ประมาณนี้ส่วนเรื่องราคานะคะวันนี้เอพูดก่อนนะคะว่าเป็นราคาคร่าวๆก่อนนะคะเอาผ่าตัวโฉมใหม่ออกมาจะเป็นรุ่น Exclusive เรานะคะที่ท่านจะรับรถได้เลยนั่นก็คือหมายถึงว่าประมาณเดือน 4 ปีหน้า Alphard รุ่นปกติยังไม่มีรุ่นปกติจะออกมาเป็น Vellfire อ่ะนะแล้วคอยดูนะอันนี้ข้อมูลนะคะที่เอ๋บอกว่าเอ๋ทำการบ้านมาตลอดนะคะทุกท่านนะคะ รุ่นแรกที่จะออกมา คือ Vellfire ส่วน Exclusive เรานะคะจะออกมาเป็น Alphard และราคาตัว Exclusive เราราคาอยู่ประมาณ6ล้าน7ขึ้นลงนะส่วน Vellfire ราคาอยู่ประมาณ5ล้านขึ้นลงทำไมถึงแพงขนาดนี้หนึ่งนะคะสเปคมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของออปชั่นหรืออะไรต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะก็คือทุกอย่างอะไรถ้ามันใหม่มันก็จะต้องดีขึ้นและราคามันก็จะสูงยิ่งขึ้นนะคะทีนี้วันนี้ถ้าท่านใดมีความพร้อมบอกว่าคนเราเนี่ยอะไรมันไม่แน่นอนใช้ชีวิตวันนี้เราถ้าเรามีเราก็อยากจะใช้ซะเราขี้เกียจมานั่งรอคุณคิดดูนะว่าคุณจะรับรถได้อีกทีหนึ่งถ้ารอโฉมใหม่แพงขึ้นมาอีกเป็นล้านล้านกว่าด้วยนะแล้วคุณต้องรออีกประมาณ ถ้าสมมติว่ากำหนดรับรถเดือน 4 ถึงเดือน 5 ท่านต้องรออีกประมาณ10 เดือนเกือบ1 ปีนะ วันนี้อันนี้เอแนะนำนะคะวันนี้แนะนำจริงๆนะ พูดเลยค่ะว่าถ้าวันนี้เรามีความพร้อมนะคะที่ต้องการจะใช้รถใช้ไปเลยนะคะเพราะราคาวันนี้มันก็จับต้องได้นะคะต้องพูดก่อนนะคะราคาจับต้องได้และถึงเวลาเนี่ยเอาผ่านท่านสังเกตดีๆราคาเวลาขายมือสองราคามันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะคุณได้กำไรใช้นั่นเองนะคะก็คือใช้ชีวิตของเราให้มันมีความสุขไป อะไรมันไม่แน่นอนทุกอย่างอะไรมันไม่แน่นอนจริงๆย้ำนะคะว่าทุกอย่างโลกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะคะหลายๆคนนะคะถ้าเรามีความพร้อมใช้ซะนะคะทุกท่านนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะเอาผาดเนี่ยที่มีกรุณาดูให้ดีนะคะตอนนี้นะคะออปชันนะคะเทียบออปชันนะคะคือดูออปชันด้วยนะคะออปชันเนี่ย รถหลังๆเนี่ยที่เขาประมูลกันมาคือรถของเอเนี่ยมันออปชั่นแน่นทุกคันเต็มทุกคันนะคะเพราะว่ามันเป็นรถ 23 แท้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นรถ 23 แท้ทีนี้ออปชั่นเนี่ยเวลาคุณซื้อคุณถามเลยรถเนี่ยมี BSM ไหม แล้วก็มี RTCA ไหมนะคะเดี๋ยวจะพาชมกันนะคะว่าดูกันยังไงนะคะทุกท่านนะคะก็คือ BSM คืออะไรนะคะ RCTA คืออะไรเดี๋ยวเราพาชมกันนะคะก็คือตรวจสอบให้ดีและรถมีสมอไหมนะคะอันนี้วันนี้พูดก่อนนะสมอมีต้องมีมาแบบถูกต้องนั่นคือต้องออกก่อนนะคะคือสมอออกเรียบร้อยแล้วถึงเอารถออกจากท่าเรือนั่นคือถูกต้องนะคะของเราทำทุกอย่างถูกต้องหมดนะคะซื้อไปสบายใจท่านไม่ต้องกลัวปัญหาย้อนหลังทีหลังนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เรายังอยู่กันที่บูธนะคะเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่6แล้วพรุ่งนี้วันที่7จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ท่านจะได้มาพบกองทัพรถนำเข้าหรูที่นำมาเสิร์ฟพี่น้องชาวจันทบุรีและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงกันถึงที่มากันเป็นกองทัพเลยนะคะและข้อสำคัญซื้อรถกับเราไม่ต้องรุ้นไม่ต้องรอมีรถพร้อมส่งมอบทันทีนั่นเองค่ะแล้วก็มาบอกกันอีกเรื่องหนึ่งนะ ใครก็ตามที่กำลังมองหาอยากจะซื้อรถAlphardตัวโฉมปัจจุบันนี้ รีบตัดสินใจนะคะเอ๋พูดก่อนนะว่าสถานการณ์ตอนนี้เอ๋มองแล้วมองทิศทางตลาดแล้วและสิ่งที่เอ๋ใครติดตามเอ๋มาจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่เอ๋มีการคาดการณ์ทิศทางตลาดของAlphardไม่ว่าจะAlphardจะขาดตลาดAlphardจะราคาขึ้นAlphardจะอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างเป็นไปเป๊ะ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 ตามที่เอ๋บอกหมดเลยนะถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นได้เลยชัดเจนแล้ววันนี้เอ๋บอกก่อนนะคะว่าเอ๋ประเมินการว่าประมาณเดือน 8 ถึงเดือน 9อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะคะยืดเลยอ่ะสักเดือน 9 เต็มที่เลย รถAlphardจะขาดตลาดหนักในประเทศไทยสำหรับป้ายแดงและถึงเวลานั้นรถมือสองAlphardก็ราคาก็จะสูงยิ่งขึ้นนะคะวันนี้พูดเลยนะ เหตุผลทำไมมันถึงขาดตลาดณเวลานี้คือ โรงงานโตโยต้าเนี่ยเขาหยุดผลิตกันไปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะอันนี้ก็เดือน 5 แล้วนะคะรถที่มีในประมูลนะคะก็แทบจะไม่ เอาเป็นว่าแทบจะเหลือน้อยมากเอาถ้าเป็นรถใหม่นะไม่นับรถมือสองนะอันนี้เอ๋ไม่รู้นะแต่ว่าถ้ารถมือสองเอ๋ไม่ประมูลแน่นอนเอ๋พูดก่อนนะคะคือยังไงซะดูรถนะคะคุณดูออปชั่นละกันนะคะจะได้สบายใจไปเปาะหนึ่งนะคะว่าท่านไม่โดนย้อมแมวนะดูออปชั่นอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ตอนนี้เหตุผลที่บอกว่าทำไมขาดตลาดเพราะว่า เขาเนี่ยทางโตโยต้าจะขึ้นตัวใหม่นะคะปลายปีนะคะแล้วรถที่เรามีอยู่ณเวลานี้เราเหลือน่าจะประมาณสักไม่ถึง60คันแล้วนะคะของ AEY Auto น่าจะเหลือไม่ถึง60คันเราก็มองคาดการณ์ว่าเราอาจจะขายกันอยู่สักประมาณนะคะสักประมาณ3เดือนนะคะ3เดือนก็สักประมาณเดือน8พอหมดปุ๊บ AEY ก็ต้องไปหาประมูลเพิ่มซึ่งเอาตรงๆเลยค่ะว่าเอมองไม่เห็นภาพเลยนะคะว่าเดือน8เวลาเราไปประมูลเราจะเจอไหมรถใหม่ซึ่งถ้าไม่เจอรถใหม่เอไม่เอานะคะรถมือ2ประมูลมาแล้วมาขายเป็นป้ายแดงเอไม่ทำเอสู้ซื้อรถมือ2กับโครงการวินวินวินที่เอทำอยู่แล้วขายลูกค้าเป็นรถมือ2ขายตรงๆตรงไปตรงมาสบายใจกว่านะคะท่านใดที่อยากได้รถป้ายแดงนะคะรีบมาซื้อเพราะว่าเอพูดเลยว่าไม่ถึง60คันเอก็ไม่แน่ใจว่า3เดือนเนี่ยของเอจะหมดไหมและ3เดือนนั้นพอเราจะไปประมูลจะมีรถไหมช่วงนี้ อาทิตย์หนึ่งเอาผาดนะคะรถนะคะเอาผาดมีให้ประมูลในที่ประมูลเนี่ยแค่ประมาณ 4-5 คันเท่านั้นเหลือน้อยมากแล้วนะคะเหลือน้อยจริงๆคุณคิดดูแล้วกันค่ะในเมื่อรถมันไม่ผลิต มันจะมีรถมาประมูลได้ยังไงอ่ะคิดง่ายๆนะคะแล้วรถโฉมใหม่มันจะมาอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่รถโฉมใหม่มากันอีกทีหนึ่งนู่นเลยค่ะเดือน4เดือน5แล้วคุณคิดดูนะคะ8 9 10 11 12นะคะ1 2 3 4อ่ะ9เดือนละนะคะซึ่งเวลานั้นเนี่ยมันจะไม่มีถ้าใครติดตามจะเห็นได้เลยว่าเอมองการไกลนะคะเอทำธุรกิจเพิ่มเติมเพราะเอมองแล้วว่ารถมันจะขาดตลาดนะคะในขณะที่ค่าใช้จ่ายเราเท่าเดิมนะคะเราก็ต้องหารายได้เพิ่มนั่นเองนะคะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะรถตู้สุดหรูผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวสำหรับรถตู้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า มันเป็นที่นิยมมันเป็นที่ต้องการนะคะทั่วโลกนะคะก็พูดเลยค่ะว่าสำหรับเอาผาดเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยนะคะตั้งแต่เอาเป็นว่าโตโยต้าผลิตรถตู้รุ่นแรกนั่นก็คือรุ่นแกนเวียเมื่อสมัยประมาณสัก30 ปีแล้วนะคะสมัยแกนเวียนะคะซึ่งแกนเวียเป็นรถตัวอย่างให้ท่านเห็นเลยนะคะว่ามีการเสียภาษีผิดประเภท แกนเวียสมัยก่อนนะคือรถตู้นะคะก่อนที่จะมาเปลี่ยนมาเป็นชื่อเอาผาดแกนเวียสมัยก่อนราคาขายแค่2 ล้านกว่าเหตุผลเพราะแกนเวียนะคะเป็นรถนะคะที่ นำเข้ามานะคะเสียภาษีเป็นรถตู้นะคะ11 ที่นั่งนะคะซึ่งจากที่สรรพสามิตเนี่ยได้มีการตรวจสอบและดูแล้วนะคะในเรื่องของมิติรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยรถเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งได้นะคะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะคะให้จดทะเบียนเสียภาษีเป็นอีกประเภทหนึ่งนั่นคือ รถตู้ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งหรือรถเก๋งนั่นเองรถขอโทษค่ะรถส่วนบุคคลนะคะไม่เกิน 7 ที่นั่งหรือจดเหมือนรถเก๋งนั่นเองนะคะทำให้ภาษีนะคะมันสูงขึ้นมาอีกนะคะมันก็เลยต้องขายกันอยู่ประมาณ3 ล้านกว่านั่นเองนะคะค่ะอันนี้ก็คือ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเล่าตำนานแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็หลังจากแกนเวียนะคะก็มีการพัฒนามาเป็น Alphard เมื่อปี 2002 นะคะ 2002 ถึง 2007 นะคะเป็น gen แรกนะคะและ gen ที่ 2 นั่นก็คือ Alphard เป็น 2008 นะคะนั่นก็คือ gen ที่ 2 นะคะหลังจากนั้นมานะคะปี 2016 นะคะนั่นก็คือเป็น gen ที่ 3 นั่นก็คือเจ้า Alphard คันนี้นั่นเองนะคะและ Vellfire กำเนิดมาเมื่อปี 2012 Vellfire กำเนิดมาเพื่อเป็น choice ให้ทุกคนสามารถเลือกซื้อได้ว่าต้องการรถตู้แบบแนวสปอร์ตหรือเปล่าซึ่งณตอนนี้ Vellfire ตัวโฉมปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวเขาไปต่อที่โฉมใหม่นะคะรอชมกันนะคะทุกท่านเอาละค่ะทีนี้สำหรับตอนนี้เรามีรถพร้อมรับได้ทันทีนั่นก็คือ Alphard รุ่น SC Package นะคะมาด้วยเครื่อง 2,500 cc 182 แรงม้าเป็นตัวท็อปเบนซินนั่นเองนะคะตัวนี้อัตราการกินน้ำมันสเปคโรงงาน เขาลงเอาไว้ว่าอยู่ประมาณสัก 14 ถึง 15 กิโลต่อลิตรนะคะแต่การใช้งานจริงไม่ถึงนะคะต้องบอกก่อนนะคะจากการใช้งานจริงที่เอกใช้งานเองนะคะอัตราการกินน้ำมันจะตกอยู่ประมาณ 8 ถึง 9 กิโลต่อลิตรนะคะเหตุผลที่ทำไมมันไม่ตรงตามสเปคอะเวลาที่คุณไปดูสเปครถทั่วไปนะคุณเปิดสเปคดู โอ้รถคันนี้มันประหยัดน้ำมันตั้ง 17-18 กิโล พอไปขับโอ้ยมันหลอกกันนี่หว่าไม่ใช่นะคะคือไม่ได้หลอกนะคะ ในปกติแล้วในการ test รถนะคะในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันเอ่ยความเร็วเอ่ยนะคะ0 ถึง 100เอ่ยทุกอย่างจะทำอยู่ในห้องทดลอง เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะมีรูนะคะที่รถหมุนล้อฟรีอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วตัวนั้นนะคะมันจะปั่นออกมาเป็นค่านะคะที่เขาทำออกมาเป็นอัตราสิ้นเปลืองนะตามสเปคของเขาแต่รถเราเวลาใช้งานจริงนะขับขี่อยู่บนพื้นผิวถนนเจอลมเจออากาศเจอเบรกเจอติดไฟแดงเจอนู่นเจอนี่นะคะแล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่ความเร็วด้วยถามว่าคุณขับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหมไม่ใช่อ่ะบางคน80บางคนทะลุ100นะ นะคะก็คือทุกอย่างนะคะอยู่ที่การขับขี่และความเร็วนั่นเองค่ะทุกคนนะคะเอาละค่ะเรามาชมกันเลยอะนะคะทีนี้เอ็มไม่แน่ใจนะว่าไอ้รถล็อตที่ไม่มีซันรูฟเนี่ยมันยังมีมาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอยู่ล็อตหนึ่งที่เข้ามาเรา option ขาดนะคะขาดทั้ง DSM นะคะ RCTA นะคะแล้วก็ Twin Moonroof นะคะแต่ว่าตอนนี้อยากให้ดูตรงนี้นะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอตัว Twin Moonroof เนี่ยมันน่าจะไม่มีแล้วล่ะ แต่ว่าก็ลองดูนะคะหนึ่งเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นี่ก็คือ BSM โทษทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ BSM นะคะ เห็นไหมคะ BSM นะคะ คือระบบอะไรนะคะ BSM นะคะ แป๊บนึงค่ะ หายไปแล้วใช่ไหม สักครู่นะคะ นะคะ นี่คือ BSM นะคะ BSM คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง BSM นะคะคือระบบนะคะป้องกันการรถออกนอกเลนนะคะเป็นระบบช่วย safety ในเรื่องของมุมอับสายตา เวลาที่เราขับขี่อย่างเงี้ยอะสมมติว่าคุณเวลาคุณขับขี่เชื่อว่าทุกคนเคยเจอนะใครที่ขับรถเนี่ยมันต้องเคยเจอนะคะรถทุกคันมีจุดบอดหมดนะคะทุกคันมีจุดบอดหมดเลยนะคะทีนี้เวลาเราขับขี่เนี่ยขณะขับอยู่เนี่ยเรามองกระจกข้างเนี่ยเราไม่เห็นรถข้างเนาะเราก็ออกมาปูดนะคะป๊าดมาเลยเนี่ยคือบางทีเนี่ยจุดบอดของเขาบางทีรถเขาก็จะพุ่งออกมาเขาจะพุ่งออกมาในขณะที่เรามองเนี่ยมันมองไม่เห็นนะคะ BSM นะคะก็คือตัว ป้องกันการออกนอกเลนนะคะถ้ามันมีรถอยู่ด้านข้างแล้วเขามองว่ามีรถอยู่ด้านข้างนะคะเขาจะขึ้นสีส้มเตือนเรานะคะไม่ให้ออกนอกเลนนั่นเองนี่คือระบบ safety นะคะที่ป้องกันนะคะ อันตรายนะคะจากการที่ รถที่เราจะแซงออกมานั่นเองค่ะคือกรณีเราจะแซงออกมาเดี๋ยวรถข้างหลังมันจะชนนะคะมันก็เป็นระบบแจ้งเตือนนะคะส่วน RCTA มาชมตรงนี้ค่ะเดี๋ยวช่างกล้องจะไม่เห็น นะคะ RCTA ดูตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดู BSM ตรงนี้ด้วยถ้าสมมติว่าดูด้านข้างไม่เห็นเนาะนะคะ RCTA ตัวนี้นะคะเป็นระบบป้องกันมุมอับนะคะในระหว่างที่ถอยหลังนั่นเองนะคะนี่ก็คือ RCTA นะคะ RCTA เนี่ยมันจะทำงานถ้า on เนี่ยมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลากรณีที่เราถอยนะคุณถอยรถสมมุติคุณถอยรถออกจากซองนะถอยรถออกจากซองปุ๊บเรามองไม่เห็น กล้องเนี่ยมันไม่มุมไม่กว้างมันมองไม่เห็นสิ่งกีดขวางหรือรถที่มันจะวิ่งออกมานะคะเรามองไม่เห็นหรือว่าไม่ทันมองอะไรเงี้ยมันจะช่วยเบรกให้เองอัตโนมัตินะคะนี่คือระบบนะคะช่วยลดมุมอับในขณะถอยนั่นเองนะคะก็คืออันนี้นะคะก็คือ option 2ตัวนี้ถ้าจะซื้อดูให้ดีนะคะคือบางทีบอกว่ามันแค่ไม่มี option มันไม่ใช่นะมันก็เกี่ยวกับในเรื่องว่ารถให้รถคุณได้รถใหม่ไหมนะคะได้รถปีแท้ไหม2023ไหมนะคะทุกท่านนะคะก็ตามนี้เลยนะคะส่วน BSM ก็สามารถดูตรงนี้ได้นะ สมมุติคุณไม่ดูกระจกมาดูตรงนี้ดูปุ่มนี้นะคะเราสอนเลยค่ะกดตรงนี้ค่ะนะคะเริ่มต้นนะคะถ้าอยากดูนะคะกดตรงนี้นะแล้วก็เข้ามาตรงเลื่อนนะคะมันก็จะเลื่อนมานี่นะคะ มันก็จะไปตรงบริเวณsetting เมนูนะคะนี่ค่ะก็คือระบบ safety LTA นะคะ parking assist นะคะ นี่ค่ะ BSM นะคะ นี่คือ BSM และนี่ก็คือ RCTA นะคะทุกท่านนะ เอาละค่ะ เนาะ ชัดเจนเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะสำหรับยอดจองเพราะว่ายิ่งมาจองให้ช่วงระหว่างบูธไม่ว่าจะเป็นลูกค้าชาวจันทบุรีหรือลูกค้าที่กรุงเทพหรือลูกค้าทั่วประเทศเลยดีกว่านะคะที่วันนี้เข้ามาจับจองกันนะคะมันคือกำลังใจจริงๆนะคะมันเป็นกำลังใจที่แบบว่าพอเห็นยอดจองแล้วมันหายเหนื่อยอะเนาะเพราะวันหนึ่งวันหนึ่งเวลาออกบูธเนี่ยเราเจอคนเยอะมากนะคะเราก็ใช้เสียงใช้พลังค่อนข้างเยอะนะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็พี่น้องชาวจันทบุรีพรุ่งนี้ถ้าอยากจะให้กำลังใจเอและทีมงานเหลือวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ท่านจะมาพบรถนำเข้าหรูกันถึงที่ที่เรายกมาเสิร์ฟกันนะคะถึงที่นี่เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาเดินทางขึ้นกรุงเทพ ก็มาให้กำลังใจกันค่ะใครกำลังจะจองหรือมาไม่ทันโอนมาจองก็ขอบคุณแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงน่ะเอว่ากลับไปจากนี่ก็น่าจะสักเดือนหนึ่งเอคงมาเป็นคนจันทบุรีแล้วค่ะเพราะว่าขึ้นลงคงก็ขึ้นลงมาส่งรถบ่อยอะค่ะนะคะ <laughs> ค่ะจันทบุรีก็แค่หน้าบ้านก็คราวนี้แหละค่ะ <laughs> เอาละค่ะพาชมรอบคันเลยค่ะนะคะรถตู้นะคะเอาผ่านนะคะมันไม่น่าแปลกใจเลยนะคะว่าคือสำหรับเอขายอยู่และเอก็ใช้เองด้วยเอไม่เคยแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นรถที่ขายดีเป็นรถตู้นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเองนะคะเพราะมันเป็นรถที่หรูหรานะคะสะดวกสบายนะคะระบบ safety ดีนะคะการขับขี่ดีขับไปไหนมาไหนคนขับไม่เหนื่อยคนนั่งไม่เหนื่อยนะคะและได้ในเรื่องของความกว้างขวางและมันคงความเป็นรถที่มีวงเลี้ยวนะคะใกล้เคียงกับรถเก๋งไม่เหมือนรถตู้นะคะขับไปไหนมาไหนไม่เหมือนคนขับรถตัวเอเองบางทีเอก็ขับของเอเองประจำเหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะเวลานั่งนะ สบาย นั่งเป็นคุณนาย สบายไหมล่ะนะคะ ดูมาดนะคะคือสะดวกสบายจริงๆนะคะในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรต่างๆแล้วก็รถเนี่ยมันไม่กระเทือนนะคะเวลาที่เราขับขี่รถทั่วไปเวลาเดินทางเนี่ยถามว่าทำไมขับขี่เวลาเดินทางแล้วกลับไปถึงจุดหมายแล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเพราะอะไรเพราะเวลาขับขี่บนพื้นผิวถนนนะคะที่เราเดินทางนะคะมันจะมีการกระเทือนนะคะซึ่ง เวลารถที่กระเทือนทั่วไปเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อยคนขับก็จะรู้สึกเหนื่อยนะแต่รถคันนี้ขับไปไหนมาไหนนุ่มสบายเหมือนดั่งโซฟาเคลื่อนที่เอพูดตลอดนะคะว่ารถเอาผ่านนะคะรถตู้สุดหรูอันนี้ตั้งชื่อให้เองเลย ผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนจบกันนะคะ เดี๋ยวเอให้ เพื่อนๆนะคะไปชมนะคะกับรถกองทัพรถนำเข้าหรูของเรานะคะ ที่วันนี้เรามีมาเสิร์ฟให้ทุกท่านยังไง ขอบคุณจริงๆนะสำหรับยอดจองแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่เล่นเกมนะคะ ชิงทองเอาไว้นะคะพรุ่งนี้นะคะช่วงประมาณสัก6 โมงถึง1 ทุ่มนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมไลฟ์นะคะ ว่าท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองไหมนะเดี๋ยวเอขออนุญาตตอบในขณะที่ตอบเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะให้ช่างกล้องนะคะ พาชมรถที่เรามีอยู่นะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะ เผื่อบางคนยังไม่ได้ชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้ถ้าเอไม่ได้ตอบใคร หรือบางทีเอมองไม่เห็นจริงๆนะคะว่า ไม่เห็นว่าใครมาจริงๆก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ อย่างงอนนะเมื่อวานมีงอนนะ เขาถามอะไรมาไม่รู้เอไม่เห็นจริงๆเนาะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่างอนแล้วไม่ตอบไม่ซื้อ <laughs> นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอ๋ไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะ เพราะบางทีมันไม่เห็นจริงๆนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0866681999 add ไลน์ @AEY Auto และสำหรับวันงานนี้นะคะ เรามีน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋มาให้ชิมกันถึงที่ให้ชิมและเสิร์ฟความอร่อยกันถึงที่ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมินบุรี และเรามีสาขาที่โคราชด้วยนะคะ โคราชจะอยู่ที่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชเอาละค่ะเดี๋ยวเอขอลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ขอตอบเพื่อนๆแฟนคลับนิดนึงนะคะ ทั้งเพจทั้ง TikTok เลยนะคะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวก่อนจบการไปชมเลยค่ะว่าเรามีรถอะไรบ้าง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บดังอ่ะ <laughs> ไปชมเลยค่ะ ชมเลยนะคะ เอาละค่ะ แมวน้อยคอยรัก7 คนครับ ไม่มีตังอ่ะทำไงดีทำงานค่ะ สระบุรีมีไหมมีบริการจัดส่งค่ะคุณวัด สวัสดีค่ะ คุณออสซี่บอกคุณเอสวยขอบคุณค่ะ คุณพิสิทธิ์สวัสดีคุณเอน่ารักมีความสุขนะครับ ขอบคุณค่ะ คุณวัดนั่งได้กี่คน7 คนค่ะ คุณอูรบกวนขอข้อมูลติดต่อ อ๋อ คุณอูเป็นเซลล์บอกว่าใคร <laughs> เข้าใจแฝงนะคุณอู <laughs> เอาละค่ะ ไปดูมาแล้วครับพี่เอ๋หมอทองไทย ขอบคุณมากเลย เคยซื้อเอาผาดกับคุณเอแล้ว คุณเอใจดีมากมากฝากขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณค่ะ คุณแมวน้อย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ รถมีปัญหาอะไรทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฝ่ายขายดูแลไม่ดียังไงทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจัดการให้ค่ะ คุณจารุวรรณผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ เอรบกวนนะคะ โทรเข้ามานะคะ เพราะมันมี rate การผ่อนหลายอย่างนะคะ โทรเข้ามา 0866681999 ค่ะ คุณยูสแจ้งแล้วนะคะ โชว์รูมอยู่กรุงเทพเนาะ คุณชิมนภัสคนจันทบุรียินดีต้อนรับขอบคุณค่ะ พี่เจมไปไหนอ่ะเดี๋ยวรอดูพี่เจมมารีวิวกันนะคะ สาธุ ภายใน 3 ปีนี้ขอให้ได้เป็นเจ้าของสักคันต้องเป็นได้แน่ๆนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เอ๋บอกหลายครั้งแล้วนะ อันนี้ขอให้กำลังใจอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ขอเป็นพลังบวกนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย ตัวเอเองเอ๋ก็มาจากเด็กยากจน เอ๋เป็นคนระยอง เอ๋ยังมีทุกวันนี้ได้ และข้อสำคัญเอ๋เป็นคนขยันมากนะคะ แล้วลูกค้าเอ๋หลายคน 70% เลยที่ทุกคนเห็นออกรถกับเอ๋หลายคนติดตามเอ๋ตั้งแต่ยังไม่มีนะ แล้วก็ทำงาน แล้วก็ขยัน และมีแรงบันดาลใจ ดูรถแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน อดออม และต่อยอดธุรกิจ คาถาคนรวยจำไว้เลยนะคะ และทำให้ได้ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน แล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ